สวัสดีค่ะ มิตูนพาไปมูวันนี้จะพาไปที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ เราก็พกแผ่นเส้นทางเดินรถไฟฟ้าไปด้วยนะคะ เพื่อความคล่องตัวค่ะ เมื่อสมาชิกพร้อมแล้วสองคน เราก็พร้อมออกเดินทางค่ะ ไปกันเลย เติมอาหารลงท้องสักนิดนะคะ ผ่านไปสองชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วค่ะประเทศสิงคโปร์ และนี่ก็คือห้องนอนของเรา พักอึดใจเดียวก็รีบไปรับพลังที่ Fountain of Wealth กันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มารอเข้าแถวรอนะคะ ที่จะเข้าไปในน้ำพุนะคะ ที่ Fountain of Wealth แห่งนี้หรือว่าน้ำพุแห่งความมั่งคั่ง ได้ชื่อว่าเป็นน้ำพุที่มีฮวงจุ้ยดีที่สุดในโลกแห่งหนึ่งเลยค่ะ เชื่อกันว่าตึกที่ล้อมรอบอยู่ก็คือตึก Suntec City ทั้งหมด ห้า ตึกเนี่ยเปรียบเสมือนนิ้วมือค่ะ ส่วนตรงกลางที่เป็นน้ำพุก็คืออุ้งมือนั่นเอง ก่อนอื่นเราก็ต้องอธิษฐานขอพรนะคะ พรเพียงข้อเดียวเท่านั้น แล้วจึงเอามือเข้าไปสัมผัสน้ำพุ จากนั้นให้เดินวนรอบๆน้ำพุทั้งหมดสามรอบ ตั้งจิตดีๆตลอดการวนนะคะ ที่สำคัญเลย น้ำพุแห่งความมั่งคั่ง หรือ The Fountain of Wealth เนี่ย ได้ชื่อในเรื่องของความมั่งคั่ง แน่นอนว่าอยากให้เพื่อนๆขอในเรื่องเงินทองนะคะ แล้วเราก็อธิษฐานเสร็จเดินครบสามรอบ เก็บภาพกันสักเล็กน้อย แล้วก็นำลูกแก้วกลับมาประเทศไทย ให้เพื่อนๆได้พกติดตัวกันค่ะ ถ้าใครกำลังจะเดินทางไปที่ประเทศสิงคโปร์ อย่าลืมที่นี่นะคะ เป็นที่มูที่ดีแล้วก็นิยมมากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศสิงคโปร์เลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็โชคดีกันด้วยค่ะ อยากจะบอกว่าหลังจากที่พวกเรากลับมาแล้ว มีความปังเกิดขึ้นแล้วมาเล่าให้ฟังทีหลังค่ะ